ท่านอนุชิตตระกูลมุตุตาท่านนิพนธ์บุญญามณี
ที่สิบหก และงานสมโภชทวดหัวเขาแดง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวสงขลาชาวสงขลา ให้เป็นที่รู้จัก เรามีลักษณะ ปู่ทวด เขาแดงได้ และสนับสนุน การมีส่วนร่วม
ตันติเสรณีครับจะกล่าวถึงรายละเอียดของ
และน้ำเค็ม ซึ่งเป็นลักษณะและมีความหลากหลาย มากมาย
ร่วมรณรงค์ในเรื่องของการ งด
บนเวทีเลยนะครับ
นะคะสาธิตการจับปลากระพงซึ่งเป็นปลาที่ขึ้นชื่อนะคะของ
จังหวัดสงขลา
เมืองสองทะเลของเรานะคะเนื้ออร่อยมากเอาละค่ะ
ครับผม จับขึ้นมาแล้วได้ไหมได้ได้แล้วโอ้กำลังดิ้นอยู่อย่างสวยงามนะครับโอ้ยิ่งใหญ่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับไปครับ
จับ อ่าได้แล้วค่ะ ลงหม้อเลย ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านราช
นะครับเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าท่านถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมชิมอาหารทะเลในงาน
ทะเลมาให้กับผู้มีเกียรตินะคะได้ลอง
นำทอดมันขมิ้นครับและ
กุ้งทอดขมิ้น
กุ้ง
เป็น กิจกรรมหลักๆปีนี้ ในส่วนของทางสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาจะได้มีโอกาสสนับสนุน
ขอบพระคุณครับ กราบเรียนท่านรองรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ ก็อย่างยิ่งพี่น้องซีแอลกอฮอล์ครั้งที่สิบหกที่ได้เปิดโอกาสให้ทางสสและ